วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องไอ้สตาร์ทเบาแรงที่ใช้กับเครื่องพ่นยาเครื่องตัดหญ้าทั่วไปนะครับ มันมีอยู่สองแบบเนาะ <coughs> เนี่ยข้างในมันมีสองแบบนี่ อย่าดูก่อนว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้กับแบบนี้ แบบนี้จะออกมาทีหลังนะ แบบนี้มันจะง่ายกว่า ครับ เนี่ยครับนี่นะ นี่มันจะมีตัวล็อก ตัววันเวมันนะเนี่ย แต่ตัวนี้มันออกแบบมาง่ายกว่า คือมันออกแบบมาทีหลังนะ มันเป็นแค่นี้ครับ <coughs> เป็นแค่นี้วันเวมัน แต่ถ้าเป็นรุ่นก่อนนั้นนี่มันจะมีสองเงี่ยงเนาะสองเงี่ยงมันก็ใช้ยากกว่า ตอนนี้เนี่ยถ้าสปริงไอตัวหนักนะสปริงหนักกับสปริงเบาสปริงเบาอยู่ข้างล่างตัวบางๆนะนี่เขาเรียกสปริงหนัก นี่มันหักแล้วแต่ได้เปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนก็แค่ง้างนี่ออก ง้างออกมาเปลี่ยน อันนี้เขาใส่ตรงง้างถอดเหล็กออกเนาะ แต่มาตอนหลังนี่มันจะทำมาเป็นชุดเลย ทำมาเป็นชุดแบบนี้เลย แล้วก็ง่ายนะครับ ถ้ามันหักไปเนี่ยก็ เปลี่ยนทั้งดุนนี้ เนี่ยดูว่า ตัวนี้ มันก็แค่ไป วันเวที่ไปแค่ไปล็อกเนี่ยนะ นี่ ครับ ถ้าเวลาเราถอดมาเปลี่ยนสายดึงสตาร์ทเนี่ยมันก็ต้องได้ถอดหมดเนาะ ถอดชุดนี้ออกมาปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็มา ใส่นี้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็มาประกอบ เดี๋ยวดูตัวนี้นะครับอันนี้ดูความแตกต่างอันนี้ มันมีม้าสองตัวสองข้างนะ นี่เราถอดดู อันนี้ เป็นม้าอย่างนี้ นี่ <coughs> ตอนเวลาเราใส่แล้วก็ กดเข้าไปข้างหนึ่งนะ กดเข้าไปข้างนึงกดแค่นี้ครับ มีที่ครับเวลาใส่เนาะ ถ้าถอดมามันก็หลุดแล้วเนี่ยเพราะรุ่นหลังมันเลยทำมาเป็นแบบนั้นเนาะแบบนั้นมันง่ายกว่า แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ใส่ม้าสปริงให้กด ตอนเราเข้าเราก็ กด นี่นะกดนี่เข้าไป กด แล้วก็แบบนี้เข้าที่ ครับ นี่ เนี่ยตอนใส่ตัวนี้นะครับ นี้ นี่ต้อง ถ้าเราเนี่ยเราดึงออกมาแบบนี้ มันก็จะเป็นปมที่ใหญ่ขึ้นเนาะเนี่ย นี่ มัน <coughs> ก็จะหลุดยาก เนี่ยปมมันใหญ่ นี่ แล้วมันจะมีของมันกดไว้เนาะเนี่ยปิดไว้ นี่ นี่เราใส่ตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวนะ
อันนี้ครับแคบสุดแล้วไอ้ลองเตะหัวครับได้ก่อน
นี่เราต้องเสียบ ให้ตัวนี้เงี่ยงเนี่ยมันเข้ากัน นะครับ ถ้ามันเข้าไปแล้วต้องเข้าอย่างนี้ ถ้าเรา <coughs> เนี่ยเวลาเราเปลี่ยนสายสตาร์ทเนาะเปลี่ยนเสร็จแล้ว เรามานี่ มันก็จะอ่อนมันจะไม่ได้ที่เราต้องดึงอีกหน่อย ดึงอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ ครับ นี่แล้ว เสร็จแล้วก็มาใส่สปริง นี่ครับ เนี่ยหนึ่งด้าน ตัวนี้มันจะยากกว่าตัวนั้นที่ว่าเมื่อกี้มันเป็นตัวใหญ่ตัวกลางเลื่อนเลยเนาะมีสปริงดันใหญ่มาเลยมันก็ง่ายกว่า เนี่ยเราเอาใส่เรา คีบนี้เนาะ แบบนี้เนาะนี่ มานี่ พอใส่นี้แล้ว <coughs> กด หมุนนี่ ครับเนี่ย <coughs> นี่ถ้าว่าเราจะเอาให้มันแข็งอีกหน่อยเนาะ แล้วก็ถอดใหม่ กดนี่ไว้ก่อน ต้องระวังอย่าให้ข้างในมันหลุด นี่เดี๋ยว นี่ ดึง มันอ่อนมาไหน จะดึงอีกรอบหนึ่ง ดึงให้ลานมันแข็งอีกนิด ครับอันนี้แข็งมาอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เรากดเข้าแล้วก็ กดให้มันเลื่อนไปนิดหนึ่ง <coughs> นี่ได้ละ เสร็จแล้ว เนี่ยถ้าเป็นรุ่นนี้มันตัวนี้มันจะเล็กกว่าเนาะเนี่ย ตัวนี้เราเอาก็เอานี้เสียบเข้า เสียบเข้า ไม่ได้ ตัวนี้ เดี๋ยวเราต้องหาน็อตมาใส่ก่อน เนี่ยถือว่าอันนี้ได้แล้วเสร็จแล้วหาน็อตล็อกก็ได้เลย แบบนี้มันทำมาทีหลังนะ มันก็เลยดูมาตรฐานกว่าทนทานกว่านะ อันนั้นอันแบบเก่าเมื่อกี้มันมีสองเงี้ยงเนาะอันนี้มันใช้ตัวนี้เลย เนี่ย ตัวนี้ก็เหมือนกันครับเวลาใส่ก็แบบนั้นนะ <coughs> มันก็ไม่ยาก ใส่หลักการเดียวกันเนี่ยมันต่างกันที่ระบบสองตัวนี้ ใส่น็อตแล้วเรียบร้อย ถือว่าเรียบร้อย เนี่ยอย่างรุ่นนี้ตอนประกอบนะครับนี่ ตอนเราประกอบ ตอนประกอบเราต้องหาอันนี้มันหนีบเนาะ ทำ เนี่ยครับหาลวดมันหนีบไว้ก่อน เนี่ย หาลวดมันหนีบไว้ทั้งสองข้าง ครับแล้วก็ดูอันนี้ให้ตรง เนี่ยตัวนี้มันหนีบไว้นะ ถ้างั้นมันก็เข้าไม่ได้ครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยแล้วก็ ถอดที่เราหนีบออก เนี่ยมันจะง่ายครับ เนี่ยแค่นี้ นี่ครับ เสร็จแล้วก็เอานี่ใส่เลย ดูอันนี้ให้ตรงครับนี่ มันจะมีตัวล็อกเนี่ยนะเอาเข้ารูนี่ เนี่ยก็แค่นี้ครับ เนี่ยครับ นี่ถือว่าได้ ปิดเลย ครับ นี่ได้แล้วเรียบร้อยแล้ว เนี่ยตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับนี่ตัวนี้ส่วนมากที่มันเสียก็มันหักอะตัวนี้มันหัก เนี่ยสปริงเนี่ยมันหัก แต่ว่าตอนนี้คือสบายหน่อยก็ว่ามันมีมาเป็นชุดเนาะ ถ้างั้นใส่ถอดใส่สปริงนี่ยากมากนะครับ นี่เราก็เปลี่ยนทั้งดุนนี่ใส่เลย ตอนใส่นี่ก็กดหน่อย อันนี้ถือว่า สตาร์ททำเรียบร้อย